แผ่นอนามัยมีปีก และแผ่นบางตามธรรมชาติหรือใยสังเคราะห์ โลกแห่งการโฆษณานั้นแนะนำให้เราเลือกใช้มากมาย แต่ฉันจะเลือกมันอย่างไรโดยที่ไม่สับสน และอันไหนเหมาะกับฉัน เรามาลองคิดกัน เมื่อเลือกแผ่นรองครั้งแรก คุณต้องให้ความสนใจกับ 3 หัวข้อนี้ คุณภาพ ขนาด และคุณสมบัติในการซึมซับ ชั้นวางตามร้านขายของ คุณจะพบกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของผู้หญิงมากมาย ทุกอย่างที่ขายสามารถใช้ได้ แต่เราไม่แนะนำให้ซื้อแผ่นรองในราคาถูกมากเกินไป ใช่แล้ว ป้ายราคาแว็บแรกอาจทำให้ดูดี แต่ไม่นาน วัสดุคุณภาพต่ำสามารถก่อให้เกิดปัญหามากมาย เช่น ผื่น อาการคัน และอาการแพ้อื่นๆ จริงๆ แล้วแพงไม่ได้หมายความว่าดีเหมือนกัน บางครั้งยี่ห้อที่แพงอาจขายผลิตภัณฑ์ที่มีวัสดุอันตราย ถามคนอื่นๆ หรือดูว่าแม่หรือพี่สาวคุณใช้แผ่นรองแบบไหน คุณยังสามารถแกะมันออกมาและดูวิธีการใส่ ถ้ามันนุ่มและน่าสัมผัส งั้นอย่าลังเลที่จะซื้อยี่ห้อนั้น ขนาดของแผ่นรองไม่ได้คำนวณเป็นหน่วยเซนติเมตรเท่านั้น แต่ยังเรียกว่าการหยดด้วย จำนวนการหยดขั้นต่ำ นั่นคือการไหลของประจำเดือน คือ 3 แผ่นรองแบบนี้ใช้สำหรับประจำเดือนมาน้อย หรือการเริ่มต้นของการเริ่มมีประจำเดือน 5 หรือมากกว่านั้น สำหรับแผ่นรองกลางคืน มันจะกว้างกว่าปกติ ด้านหลังจะแผ่ออกเล็กน้อย มันสบายสำหรับตอนนอนจริงๆ และคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะไหลซึมรั่วจากแผ่นรองนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ไม่ควรเปลี่ยนแผ่นรองตอนมันเต็ม แต่ควรเปลี่ยนทุกๆ 2-3 ชั่วโมง อย่าลืมอาบน้ำทำความสะอาดวันละ 2 ครั้งด้วย คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการมีประจำเดือนครั้งแรกในตอนก่อนหน้านี้ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือที่เคลือบผิวแผ่น นั่นแหละ มันคือส่วนที่สัมผัสกับผิวของคุณโดยตรง แผ่นรองทั่วไปมี 2 ประเภท อันแรกคือตาข่ายสังเคราะห์ อีกอันคือคอตตอน ทั้งสองอย่างนี้และอีก 2-3 อย่างมีค่าเท่ากันโดยประมาณ ความแตกต่างก็คือคุณภาพของตาข่ายสังเคราะห์นั้นต่างกันมากเมื่อเทียบกับแผ่นรองที่มีราคาสูง และแผ่นรองราคาถูก แผ่นรองที่มีราคาต่ำกว่านั้นหยาบกว่ามาก นั่นคือเหตุผลที่นรีแพทย์แนะนำให้คุณใส่ใจกับแผ่นรองคอตตอน มันนุ่ม และมันจะสบายขึ้นเมื่อคุณใช้มันในช่วงมีประจำเดือน นั่นคือทั้งหมด เราหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคุณ ถ้าใช่ กดไลค์และคลิกกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดตอนต่อไปของเรา เราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการใช้ผ้าอนามัยแบบสอด ติดตามเราในหัวข้อที่สำคัญที่สุด เจอกันที่ความลับของหญิงสาว